ห้าโมงเช้าเหรอ
สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ <laughs> วันนี้ยืมพระน้องมาอีกแล้วนะครับ
โอ้ย
เอาอีกแล้ว
มันพอดีอาจารย์ไม่มีพระมาให้ดูนะครับ เลยต้องยืมน้องมานะครับ
ไอ้
วันนี้
มีสไตล์มีคำพูดของตัวเองไหม
มีครับตอนนี้
คำพูดว่าอะไรที่ต้องจำได้อ่ะ
ก็สวัสดีครับ
ไม่
<laughs> วันนี้ เอฟ ซี เยอะครับ วันนี้คนเยอะครับ พอดียืมน้องมาดูนะครับ
ต้องไปแบบ เป้าเป้าอะไรเป้า
วันวันนี้จะพามาดูนะครับ
เป้าคำถามอะไรเงี้ย
พระ
จุกรูจุกรู
ปิดตานั่งยองนะครับ หลวงปู่เทียนวัดโบสถ์นะครับ พิมพ์นี้นี่หายากมากนะครับ แล้วเนื้อหามวลสารเนี่ยโหสุดยอดนะครับ
มีที่เรายี่สิบองค์เท่านั้น
น่ะ
ทีวีแล้ว
วันนี้ เอฟ ซี มานั่งดูด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวมาส่องเนื้อกันนะครับว่าจะมีความสวยงามและคมชัดแค่ไหนนะครับ
อืม
<laughs> เริ่มเริ่มโดน
เชิญ มัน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 ต้องไหลลื่นดีๆต้องไหลลื่นหน่อย
เดี๋ยวพามาส่องกันเลยนะครับ
เชิญชมณบัดนี้
นี่นะครับ โอ้โห สุดยอดครับ ดูเล็บครับ เล็บมือ
โอ้โห
นิ้วมือนะครับโอ้โห
เล็บเล็บในเล็บไม่มีเล็บขบเลยนะครับ
<laughs>
เล็บสะอาดสะอ้านหลวงพ่อ
นิ้วมือคมชัดมากนะครับ โอ้โห
จมูกโด่งหน้าไม่หน้าไม่นี่เลย
นี่นะครับ ดูดูนะครับ โอ้โห
นี่สองให้ดู
หลวงพ่อ
อาจารย์มีอาจารย์แนะนำด้วยนะวันนี้
นี่
ดีนะครับ โอ้โห ดูครับ โอ้โห เนื้อสุดยอดครับ ดูความคมนะครับ ความคมของเส้นนะครับ
เส้นเส้นเส้นที่ตัดนี่ก็นี่แบบแบบยิบยับยิบยับยิบยับ
นี่ครับโอ้โห เดี๋ยวพาพามาดูข้างหลังนะครับ เดี๋ยวพามาส่องนะครับ โอ้โห ข้างหลังสุดยอดดูเนื้อครับ โอ้โห เป็นไงครับ
นี่ลอง acting ลองไอ้นี่หน่อยเดียวเวลานั่นน่ะ
โอ้โห เป็นไงครับ มันลึกปึกครับ
โอ้โหย่
นี
เหนือหนุกหนุก
โอ้โห แล้วดูดูเส้นคอโคตรคมเลยครับ
นี่
เอ้ย
นี่ครับ
มึงพูดยังไงว่ามันลึก
มันตึกตึก
นี่ครับ โอ้โห ดูดูครับ
ๆนี่เนี่ยเออันเนี้ยอันเนี้ย
เส้นคอคมมากนะครับ
เออ
อันเนี้ยไม่มีไฟชีต
นี่ยังไง
ใช่ใช่
ไฟชีตทรงมันสวยอยู่อะแปลก
แล้วของหลวงปู่เทียนนะครับ เนื้อจะแบบออกปิๆนะครับ ถ้าปีงี้แท้เลยนะครับ
เนี่ยแล้วนี่ของมัน
เนี่ย
เนื้อลาน
เนื้อลานเนื้อลานนะครับ โอ้โห มีอาจารย์สอนด้วยนะครับ เนื้อจะลานๆนะครับ นี่ครับ ลั่นๆหน่อย
ยอดเลยอ่ะ
โห ดู ดูเนื้อดิ โคตรมันเลยอะ
เก็บเอาไว้ครองเองนะครับ
เขา เขาจะเป็นแบบว่าหลวงปู่เทียนนี่จะเนื้อสิบสองนักษัตรนะครับ
อย่าบอกใครอย่าบอกใครสูตรนี้อย่าบอกใคร
บอกใครเลย
เดี๋ยว
เดี๋ยวเขารู้
ถ้าสนใจก็
หลังไมค์
inbox มาได้นะครับ เดี๋ยวถามน้องๆดูว่าจะแบ่งปันหรือเปล่านะครับ
เนี่ยไฟชีตเขาทรงแปลกดิ่
นี
<laughs> เดี๋ยวมาส่องไอ
เดี๋ยวเดี๋ยวหักให้
ความคมของฐานนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ
เออ
โห ดูครับคมมากครับเนี่ย
ระวังบาดมือนะเว้ย
<laughs>
ของสั่น
โอ้โหนะครับ ดูเนื้อครับโอ้โหสุดยอด ไอ้ตรงมันๆนี่น่าจะเกิดจากการโดนโดนไม่ใช่
ทอด
<laughs> โดนสัมผัสนะครับนี่ครับโอ้โหสุดยอด
มันก็ง่ายครับแต่ก่อนมันก็มีนะหลังรถอะไรอย่างเงี้ย
ดูดูดูเนื้อดิ โอ้ดูนิ้วนะครับ
น่าจะเป็นไอ้ไอ้รังนี่น่าจะเป็นรังปืน
โอ้โห สุดยอดครับเนื้อ แล้วดูดูตรง ไอ้ที่ว่ากระเทาะนะครับเนี่ยนะครับโอ้โหจะมีแบบเห็นมวลสารเลยนะครับเนี่ย
ออสเตรเลีย
มีอะไรบ้าง
มวลสารสิบสองนักษัตรครับโอ้โหนะ
เนื้อผงอิทธิอิทธิผง
แล้วก็มีมีอะไรนะที่ว่าอะไรนะ
ลังปืนมาเก็บของเหรอหรือว่า
เนื้อผงอิทธิผง
ก็เก็บพวก
เนื้อผงที่ผงนะครับ
เอ่อของ เตาเตาอะไร
อะไรวะ
เออ
ปะถาผงหรืออะไรสักอย่างนี่แหละปะถาติผงอะไรสักอย่างนี่
บ้านเราไม่มีแต่มีแต่มี
นี่
แหละของ
อันนั้น
นะครับโอ้โห
หลวงพ่อเทียนที่
ทักไป
สุดยอด
เขียนเนี่ย
ใบละหกร้อย
นี่นะครับ
ใกล้เคียงแต่มันไม่แพงขนาดนี้
อืม
ออกออกอยากสูงกว่านิดนึง
โอ้โหดู
ข้างล่างโอ้โหลงเบลเลอร์นะ
โอ้โห
คมจริงครับดูคมชัดมากดูดูดูครับโอ้โหดู
ลงเยอะ
ไม่เปลี่ยนบรรยากาศนะ
นี่
เออ
พิมพ์ลึกนะครับ
ในป่าเลย ป่าลึกป่าดิบ
ไม่มีใคร
ดูครับโอ้โหนี่ให้ให้ดูทุกซอกทุกมุม
มึงได้เป็นองค์ดาราแน่
โอ้โห
เป็นปลายองค์ดารา
นี่ครับ โอ้โหแบบ คมชัดจริง
อย่าให้พูดเลย
แล้วก็ รุ่นนี้นะครับรุ่นนี้จะแบบว่า ไม่ไม่ไม่มีฝังตะกรุดนะครับเป็นแบบ
รุ่นแรก
รุ่นแรกใช่ป่ะ
กี่องค์ครับมีรุ่นนี้มีมีมีกี่องค์กันด้วยนั่นว่าบรรยายก็ต้อง
รุ่นแรกนะครับ
จัดทำสร้างกี่องค์ครับ
จัดสร้างนี่ไม่แน่ใจนะครับต้องเดี๋ยวต้องไปเปิดหนังสือก่อนนะครับ
ไม่ผมคอมเมนต์ไงเวลาผมคอมเมนต์ไง
นาน เออ
นี่โอ้โห
นาน
เอฟ ซี คอมเมนต์เข้ามาเออจะได้ดูด้วยเวลาอ่าน
เดี๋ยวพามาส่องเนื้ออีกทีนะครับโอ้โหปึกนะครับ โอ้โหเป็นไงครับ สุดยอดนะครับ นี่
เห็นแล้วน้ำตาจะไหล
ถ้าใครถูกใจก็ คอมเมนต์มาได้นะครับเผื่อจะมีการเปิดแบ่งปันนะครับ
หลังไมค์
นี่ฮะ
หายาก
เป็นพิมพ์หายากนะครับเขาว่ากันนะครับดูโหดูดิ ยอดเลยอ่ะ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ Subscribe ด้วยนะครับ
กด subscribe ด้วย อืม
อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ
ครับผม
สับยังไงต้องต้องมีแบบกันละ
เอ้า
สับตะไคร้ด้วยเออ
เอ้าไม่พูดไม่ตลก